สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบมีนานะครับพศก็เป็นหกแปดนะครับ ก็มานำเสนอรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีสองรายการนะครับ ต้นวิดีโอนี้ก็เป็นรถบรรทุกพ่วงแม่ลูกกระบะดำเกษตรนะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายวิดีโอก็จะเป็นรถบรรทุกหกล้อดำนะครับ ราคาพิเศษนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เป็นรถบรรทุกหกล้อที่พร้อมใช้เลยนะครับช่วงท้ายวิดีโอนะครับ สำหรับพวกนี้ก็ประกาศขายกันอยู่ในราคา หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบแรงม้าแม่ลูกกระบะดำอู่ซุ่นชัยนะครับ สภาพยางโดยรวมก็อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับพร้อมใช้ เครื่องดีมากๆเลยนะครับแม่ลูกกระบะดำ งานที่ผ่านมาก็วิ่งข้าววิ่งลำวิ่งปลายประมาณนี้นะครับ กระบะดำ เป็นกระบะอลูมิเนียมดำอู่ซุ่นชัยนะครับสเปคตัวแม่ก็ยาวกันอยู่ที่หกเมตรแปดสิบ สเปคตัวลูกก็ยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบนะครับ แม่ลูกกระบะดำเครื่องดีมากๆเลยนะครับเครื่องดีคัสซีสวย เอกสารพร้อมโอนนะครับ ฮีโน่เปอร์เฟียนะครับเครื่องยนต์สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอ กันนะครับสำหรับช่องทางของ YouTube หรือ Facebook นะครับแล้วก็มีกดติดตามนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ชมกันจนจบแล้วกันนะครับมีช่วงท้าย วิดีโอก็จะมีรถบรรทุกหกล้อราคาพิเศษหนึ่งคันนะครับ รถบรรทุกหกล้อดัมราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทจะอยู่ท้ายวิดีโอนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีกันอยู่สองรายการนี้นะครับ ตัวลูกกระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรห้าสิบตัวแม่กระบะยาวกันอยู่ที่หกเมตรแปดสิบนะครับ สองเมตรห้าสิบนอกเหมือนกันนะครับแม่ลูกสเปคซุ่นชัยจะเป็นแบบนี้นะครับ กระบะสวยมากๆเลยนะครับไม่มีสนิมนะครับพื้นก็สวยไม่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เพราะรถไม่ได้วิ่งหินวิ่งทรายนะครับวิ่งแต่ข้าววิ่งพืชผลเพื่อการเกษตรเท่านั้นนะครับ สวยๆกันแบบนี้นะครับสนใจก็แอดไลน์ สแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าวิดีโอได้เลยนะครับขอรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนรถที่ก็อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับสนใจจะมาชมรถก็แอดไลน์สแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ ก็จะได้แชร์พิกัดให้คุณลูกค้าได้มากันอย่างสะดวกสะดวกนะครับ สวยมากเลยนะครับ แม่ลูกกระบะดำอู่สุนชัยนะครับ เครื่องยนต์ พี สิบเอ็ด ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ภายในเฟอร์นิเจอร์ครบๆนะครับ ยางหน้าสี่เส้นนี่ก็เป็นยางใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพิ่งจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ กระบะอลูมิเนียมแม่ลูกพื้นสวยนะครับ ไม่มีสนิมกันเลยครับ งานที่ผ่านมาก็วิ่งข้าววิ่งรำวิ่งปลายประมาณนี้นะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ เฟอร์นิเจอร์ภายในก็ยังครบๆกันอยู่นะครับ เครื่องฟันธงเลยนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ เครื่องไม่มีหลวมเลยนะครับ เครื่องเพิ่งฟิตมาใหม่ด้วยนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับ คุณลูกค้าสามารถไปใช้งานยาวๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องซ่อมอะไรเลยครับ เพราะรถคันนี้งานที่ผ่านมาเจ้าของก็ขับเองอยู่แต่เพียงท่านเดียวเลยนะครับ ไม่มีคนอื่นขับ รถก็เลยไม่ช้ำนะครับ สภาพเดิมๆมากเลยครับ เจ้าของขับเองใช้งานเองดูแลกันแบบใกล้ชิดนะครับ ไม่มีอะไรที่จะหลุดจะหักอะไรเลยนะครับ พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ เพราะเจ้าของดูแลมาอย่างดีเลยนะครับ เป็นกระบะอลูมิเนียมแม่ลูกนะครับ อู่ซุ่นชัย สภาพยางก็ยังสวยๆทุกเส้นนะครับ ยางหน้าสี่เส้นนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนมาเช้านี่เองนะครับ นี่เลยครับทรงสวยๆนะครับ สนใจจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะโทรมาก็ได้ครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับ สนใจจะซื้อกันแบบกลางอากาศนะครับ ก็มีทีมงานนะครับ จัดส่งกันได้ทั่วไทยนะครับ จัดส่งกันจนถึงหัวบันไดบ้านเลยนะครับ สนใจก็โทรทักทายแอดไลน์กันมาได้นะครับ อยากจะชมวิดีโอในท่วงท่าการวิ่งการใช้งานต่างๆในลักษณะของท่านอยากจะชมวิดีโอแบบเห็นภาพเต็มเห็นทำงานจริง มีเป็นวิดีโอแบบถ่ายเครื่องยนต์ถ่ายในท่าของรถวิ่งยกดัมอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าท่านจะจะให้ทำแบบนั้นก็ทำได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านมีความประสงค์ที่จะไม่มาชมรถตัวจริง แล้วคุณลูกค้าจะซื้อกันแบบจริงๆนะครับ ก็จะให้ถ่ายรายละเอียดทั้งหมดเลย ในท่วงท่าการวิ่งการทำงานต่างๆนะครับ แล้วท่านก็จะซื้อแล้วก็ให้จัดส่งเลยประมาณนี้นะครับ ก็ผู้ถ่ายก็สามารถทำให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับ แต่เบื้องต้นก็ถ่ายให้ดูประมาณนี้ไปก่อนนะครับ แต่ถ้าอยากจะซื้อกันจริงๆแบบกลางอากาศ อยากจะให้ทำรายละเอียดให้ครบถ้วนก็โทรติดต่อมาได้นะครับ โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ ด้วยความยินดีทุกๆท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไรนะครับ รับชมกันเล่นไปเพลินๆนะครับสำหรับงานนี้หรือพ่วงนี้อาจจะยังไม่ตรงสายงานของท่านก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปคันต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานตรงสเปคที่ท่านกำลังอยากได้และมองหาอยู่นะครับ นี่นะครับภายในสวยๆนะครับครบๆแอร์เย็นเลยนะครับ รถสวยนะครับ เจ้าของขับเองนะครับงานที่ผ่านมา ก็ดูแลไว้อย่างดีนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นนะครับเครื่องดีมากๆเลยครับฟันธงเลยครับ วิ่งไม่มีเอียงไม่มีส่ายไม่มีสะบัดนะครับขับดีมากๆเลยนะครับนิ่งๆเลยครับ รถสวยนะครับช่วงหนึ่งช่วงล่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นแหนบแหนบสักตัวเดียวก็ยังไม่มีหักนะครับ ระบบช่วงล่างก็ดีมากเลยนะครับขับหนึบขับดีนะครับ สนใจก็อย่าลืมโทรกันมานะครับ หรือลูกค้าอยากจะมาชมรถตัวจริงก็มากันที่ตัวจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ สนใจก็ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code add ไลน์นะครับผู้ถ่ายทำก็จะได้ แชร์พิกัดไปให้คุณลูกค้าได้เดินทางกันแบบสะดวกนะครับ นี่เลยครับ กล้าท้าให้คุณลูกค้าได้มาดูได้ได้ชมกันเลยนะครับไม่มีจุดตรงไหนให้ติให้ เป็นจุดด้อยเลยนะครับรถสวยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคัสซีเครื่องเกียร์ทั้งหมดนะครับ โดยรวมนะครับดูดีทั้งหมดเลยนะครับ สนใจก็มาดูรถกันนะครับ นี่แหละครับ รายการต่อไปนี่เป็นรถบรรทุกหกล้อนะครับบรรทุกหกล้อราคาพิเศษนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ พร้อมใช้เลยนะครับเอกสารพร้อมโอนนะครับ ฮีโน่นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ น่าจะเป็น เจ โอ ห้า ซี นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็หนึ่งร้อยสี่สิบห้าแรงม้านะครับมีเทอร์โบนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆนะครับจะให้จัดส่งเลยก็ได้นะครับจะให้ถ่ายเป็นวิดีโอแล้วรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะครับ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับรถบรรทุกหกล้อดำนะครับพร้อมใช้กันเลยครับเอกสารพร้อมโอน สนใจก็ โทรทักทายขอรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะดูเอกสารนะครับก็แคปหน้าจอเอาไปซูมดูกันได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็มีวิดีโอเป็นภาพของในวิดีโอคุณลูกค้าสามารถ แคปหน้าจอนะครับ แล้วเอาไปอ่านรายละเอียดกันได้เลยนะครับนี่นะครับเป็นหน้าเล่มของรถคันนี้เลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับพร้อมใช้นะครับ หรือสนใจก็จะโทรมาก็ได้นะครับโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือจะให้จัดส่งนะครับซื้อกันแบบจบกลางอากาศให้จัดส่งนะครับก็มีทีมงานจัดส่งกันได้ทั่วไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอ หยุดการประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมานำเสนอกันใหม่นะครับอย่างไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีครับ